เติมมาหมดแล้วด้วยไม่มีตังค์แล้วนะครับหมดแล้ว เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาสองใบนะครับเอมาสองใบโอ้โหสุดยอดนะครับผมมันต้องปิดแล้วล่ะนะครับต้องปิดไว้แล้วล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม TiGer immortal นะครับผมอยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับผมก็วันนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับผมโอเคก็ยังไม่รู้ว่าการ์ดอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับแล้วก็ มี หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็หินเพชร สองพัน มาแจกให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เป็น Evo เอ วา นะครับผมแล้วก็ตำนาน เอ วา นะครับผมก็เป็นการ์ดค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็มี costume มาให้ด้วยนะครับผมมี costume มาให้ด้วยโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโอ้โหร้านค้ารับมาเลยนะครับผมอ่ะดูราคาก่อนแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผม ราคานะครับผม แป๊บนึงนะฮะเช็คก่อนนะครับเช็คก่อน เออ เก้าสิบเก้าบาทโอเคเก้าสิบเก้าบาทจัดไปเลยแล้วกันนะครับผม นะฮะเก้าสิบเก้าบาทโอเคได้อะไรนะกูยังไม่ได้ดูเลยได้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ลืมดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอ่อ ทันไหมเนี่ยเออทันนะครับมี A บวก หนึ่งใบนะครับผม โอเคแล้วก็ เอ่อแพ็กการ์ดนะครับอย่างละห้านะโอเคมี A บวกให้เราเลือกใช่ไหม นะครับโอเค ก็เดี๋ยวดูว่าเราขาดอะไรแล้วเราก็มาเลือกไปแล้วกันนะครับเออน่าจะเป็น A บวกแบบเลือกนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอ่อ อยู่นี่นะครับเป็นตำนานนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเงานะครับผมโอเค เอ่อตำนานเอวานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูความสามารถกันดีกว่านะครับผมก็ ขออธิบายสั้นๆเลยแล้วกันนะครับผมผมไม่รู้ครับ <laughs> อ่าไม่ใช่นะครับรู้นะฮะรู้รู้บ้างนิดหน่อยนะครับก็ไปเช็คข้อมูลมานิดนึงนะครับนิดนึง แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดใหม่นะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดสายวิกสักเท่าไหร่นะครับผม สายวิกผมไม่ค่อยเล่นเป็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมชอบนะครับตัวนี้คือมันสวยมากนะครับแล้วก็มี costume มาให้ด้วยนะฮะก็เลยกะว่าทำไปเลยทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ก็ความสามารถนะคร่าวๆก็คือเมื่อตกพื้นที่พิเศษนะครับผมโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยนะครับบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็คือพอเราติดตั้งไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสอง turn นะครับผม แล้วก็สามแถวหน้าหลังนะครับผมเวลาเราไปสร้างเมืองในระยะของบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับ มีโอกาสเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็ เมืองเราเนี่ยจะไม่สามารถโดนทำลายเมืองได้หรือว่าเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ต้องอยู่ในระยะของพื้นที่บอทรักษาความปลอดภัยนะครับผมในสามช่องหน้าหลังนะครับแล้วก็ เอ่อ จะยังคงอยู่นะครับผมมีเวลาอยู่สอง turn นะครับผมบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตกพื้นที่พิเศษเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งบอทรักษาความปลอดภัยนะครับในพื้นที่ต้องการนะครับผม โอเค อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้นะครับ ในพื้นที่ว่างพื้นที่แบบสุ่มนะครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาสยกเว้นค่าผ่านทางนะครับหลังจากนั้นก็ไปยังพื้นที่ต้องการหนึ่งครั้งนะครับก็คือ skill นี้ถ้าตกเมืองฝ่ายตรงข้ามก็หนึ่งครั้งไปไหนก็ได้นะครับผมก็ให้ใช้ระวังแล้วกันนะครับ skill นี้เพราะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเอาไว้เอาไว้เป็นไพ่ตายรับก็ได้นะครับอืมแบบว่าเมืองเราจะครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้ skill นี้ไปแล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าเนี่ยภาษาอะไรนะฮะภาษามนุษย์ต่างดาวหรือว่าอะไรนะครับผมก็ถ้าใครรู้ skill พวกนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ นอกจากจะซื้อมานะครับคือปิดมาแล้วเอามาเล่นนะครับพอเข้าใจแล้วก็เอาไปรีวิวต่อประมาณนี้นะครับ <laughs> มันต้องเล่นก่อนนะครับมาเห็นภาพนะฮะเพราะผมไม่ค่อยได้ตามข่าว ของเกาหลีอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม skill ต่อไปนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้าง landmark เพิ่มนะครับผมโอกาสเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังแถวทันทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เราต้องเติมแน่นอนแหละใช่ไหมครับเงาอัญเชิญนะฮะตำนาน ใช้ A บวก เยอะอยู่นะครับแล้วก็ เอส ห้า นะครับ ยากอยู่นะครับเว้นนี้นะฮะ A บวกอย่างละสองอย่างละสองอย่างละสองเลยนะครับแล้วก็ เอส ห้าใบนะ S วิทยุนะครับอือหือยากจัด นะฮะ โอเคอันนี้เป็นแพ็คอะไรบ้างโอ้โห ตัวเต็งๆนะครับผมเนี่ยสามตัวนี้นะครับที่ที่ดีนะครับนอกนั้นก็งั้นๆนะครับผมอืมงั้นๆเอองั้นๆนะครับ <coughs> มีเคที่ได้เคที่ดีนะครับดาร์เคที่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมี costume มาให้ด้วยนะครับผมแต่เรามาดู skill costume กันดีกว่านะครับ skill costume นะครับอือหือ อันนี้น่าสนใจนะครับเพิ่ม skill ชาร์จโล่นะครับผม เปลี่ยนเป็น skill ที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่ม cutscene ของตัวละครนะครับอืม โอเคอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ อัญมณีกันดีกว่านะครับอัญมณี costume เอวานะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นนะครับผม ก็คืออัญมณีเนี้ยไม่สามารถสร้างระหว่างที่เราเล่นได้นะครับแต่ว่า สร้างอ่าแต่ว่ามันจะสร้างตอนเริ่มต้น turn ให้เลยนะครับผมหนึ่งขั้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราไม่โดนโจมตีโล่ก็ได้อยู่อย่างนั้นนะครับสองขั้นนะครับผมสูงสุด โอเคครับผม เราก็อาจจะเอาจี้ใส่โล่ไปก็ได้นะครับผมในระหว่างเล่นเพื่อเราต้องสร้างโล่นะครับก็ไม่เสียหายนะครับผมเพราะยังไงมันก็ให้เราได้สองครั้งอยู่แล้วนะครับโล่โอเคครับก็เป็นอัญมณีที่ดีอยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของร้านค้ากันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผมร้านค้า โอ้โห นี่อะไรนะครับเนี่ยเอ่อสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหินเพชรนะครับผมแล้วก็ตั๋วแปรรูปนะครับ เป็นลูกบาศก์มาให้เหรอ ลูกบาศก์ตั๋วแปรรูปแม่นยำแบบสุ่ม อืม โอเค แต่เราซื้อไปเลยก็ได้นะครับผม เออ ผมต้องใช้อยู่แล้วนะเพชรมีน้อยนะครับผม โอเคครับ ซื้อไปเลยครับ ซื้อไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะ เพชรไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ตัวแปรรูปผมก็หมดแล้วด้วยนะครับผม เหลือแค่อันเดียวเองนะฮะ มีอะไรอีกไหมอือ ใครซื้อไปเนี่ย <laughs> เหลือสองร้อยเจ็ดสิบคนแล้วนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะฮะ อัญมณีระดับเจ็ดนะครับ แล้วก็เพชรพันเม็ด เอ่อ ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับผม ราคาเท่าไหร่ อืม สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสิบเก้าบาท อ๋อ ห้าร้อยสิบเก้าบาท โอเค ผมมีแล้วนะครับ ผมไม่เอานะครับผม ผมมีแล้ว ผมมีแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็เป็นอีวา เอวา นะครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ ระดับตำนาน โอ้โห สามร้อยสี่สิบเก้าบาท ค่อนข้างแพงนะครับผม อาจจะเราซื้อไปเลยละกันนะครับผม ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยละกันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อัญมณีคอตูมนะครับ คอตูม โอเค ราคาเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท โอเค ซื้อไปเลยครับผม อัญมณีคอตูมนะครับ อือหือ เสียตังค์อีกแล้วเว้นนี้นะครับ โอ้ย ก็ อันนี้ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะว่าเป็นเงินเก็บของผมนะ เออ ผมทำงานมาแล้วก็เป็นเงินเก็บของผมนะ ผมก็ซื้อให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่าทำตามนะครับ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองมากนะครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดจากแพ็คฟรีกันเลยละกันนะครับผม แพ็คฟรี แพ็คฟรี อ่ะ เดี๋ยวผมขอรับเพชรก่อนละกันนะฮะ รับเพชรทั้งหมดนะครับ ที่วันนี้หามาได้นะครับผม โอเค ได้หกร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ได้อยู่ โอเคครับ อ่ะ เราไปเริ่มเปิดแพ็คฟรีกันเลยนะครับผม ดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ได้ A มาว่ะ นะครับ ปึ๊บ โอ้โห A มาอีกแล้วนะครับ A เหมือนเดิมเลยหรือเปล่า สีทองนะครับ A สีทอง หมดหรือยังนะครับ ดูก่อนนะ ดูก่อน โอเค มีอีกสองใบนะครับ มีสอง อันนี้เป็นแพ็คห้านะครับ แพ็คห้า โอเคครับ เปิดเลยครับผม ปึ๊บ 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 เออ ได้ A บวกมาแล้วครับ A บวกมาแล้วฮะ โอเคครับผม อีกสักทีนะครับ ปึ๊บ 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 S บวกมาเลยไหม S บวก โอ้โห ได้ A บวกเกลือจัดเลยนะ แพ็คนี้ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผม ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขอเปิด S บวกมาเลยได้ไหมครับผม เออ S บวกมาเลยครับ ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นเท่าไหร่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเพชรนะครับ ใช่ไหมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแล้ว เออ น่าจะหนึ่งหมื่นสองพันเพชรนะครับ ประมาณนี้นะฮะที่หามาได้นะครับ ปึ๊บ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  โอ้โห เกลือจัด ปิดหรือเปล่า อีเวนต์นี้ปิดหรือเปล่า ต้องปิดแหละนะครับ เติมไปซะขนาดนี้แล้วนะครับผม อือหือ ปึ๊บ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  โอ้โห ได้ A บวกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น A บวกแบบ อืม ค่อนข้างยาก เออ A บวกเหมือนเดิมเลยนะครับ S บวกโผล่มาเลยได้ไหมครับ S บวก อือหือ ได้ไหมเอ่ย ปึ๊บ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  โอ้โห ขาดอะไร อะไรออกยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรออกยาก ผมจะเปิดสัก สองพัน ก่อนละกันนะครับผม เออ ได้อันนี้ เอ่อ เครื่องจักรสีเงินมาแล้วนะครับ แล้วก็แพลตินัมนะครับ โอเค โอ้โห แพลตินัมนะครับผม โอเค หมดแล้วครับผม สองพัน เพชรนะครับ แป๊บเดียวครับผม หามาแทบตายนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพมันก่อนว่าสภาพมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สภาพมันยังไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับ อือหือ ก็ขาดเครื่องจักรสีทองนะครับผม สองใบนะครับ โอเค อันนี้มีห้าใบแล้วนะฮะ แล้วนี่ขาดหนึ่งใบนะครับผม นอกนั้นก็ S วิทยุนะครับ ก็ S วิทยุ แกนโลหะหายากสุดนะครับผม โอเค เราก็ต้องสุ่มแกนโลหะนะ โอเคครับ ป่าลุยกัน แกนโลหะออกยากสุดนะครับผม ดูครับว่าลุ้น A ออกไหมนะครับ A แกนโลหะนะครับผม แกนเงินไม่มี ไม่มีเลยเลย <laughs> นะครับ A บวกก็ไม่มีด้วยนะฮะ โอ้โห เว้นนี้ยากมากนะครับผม ไม่รู้ว่า หมื่นสองพัน จะปิดหรือเปล่านะครับเนี่ย อือหือ เครื่องจักรสีเงินอีกแล้วนะครับ แกนโลหะไม่ออกเลยเหรอ ฮัลโหล ปึ๊บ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  แพลตินัมใหม่ละ เอ่อ ไม่มี ไม่มีโลหะเลยนะครับ ออกไหม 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 มาสักใบหนึ่ง มาสักใบหนึ่ง เออ มาแล้วครับ เอาง่ายๆ สีเขียวนะครับผม สีเขียว แกนโลหะสีเขียวนะครับ โอเค มาแล้วหนึ่งใบนะครับผม จะปิดไหมเอ่ยนะครับ ขอให้ปิดด้วยเถิดนะฮะ เออ แค่นี้ก็เติมเยอะพอแล้วนะครับ อือหือ ปึ๊บ ปึ๊บ แกนโลหะมาไหม แกนโลหะสีเขียว โอเคครับ มาแล้วครับ หนึ่งใบครับผม สวยครับ สวย สวย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป ไปแลกกันก่อนแล้วกันครับ ไปแลกกันก่อนครับ แลกให้เป็นเลิก เลิกงามงามดีนะครับผม เออ แลกเป็น S มาก่อนนะครับ ให้เป็นเลิกงามงามดีก่อนนะครับผม เออ ให้มันมีเลิกดีก่อนนะครับ อันนี้ A บวกขาดอีกสองใบเนาะ โอเค โอเคครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่านะครับผม เราไปลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ปึ๊บ อ่ะ ลุยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแกนโลหะมาไหมโอ้โหไม่มานะครับผมแกนโลหะแกนโลหะ โลหะสีเขียว A สีเขียวอะ A เขียวอืม ไม่มาครับ A เขียวมาไหมครับ A เขียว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 เออ A เขียวมาแล้วนะครับผมโอ้ก็ยังช่วยหน่อยนะครับผมมามามารัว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  เร็ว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 มาแล้วไหมเขียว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 มาอีกแล้วโอเคครับสวยครับต่อครับต่อต่อครับต่อเขียวครับเขียวเขียวครับเขียวเขียวโอ้โหทองเกือบหมดเลยนะครับผม ขอสีเขียวนะครับ เขียวนะครับเขียวเขียวโอ้โหเขียวก็ยังไม่มานะครับผม โอ้โห เขียวนะครับเขียวครับเขียวเขียวโอ้โห ไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวเจ็ดพันละเหลือเจ็ดพันแล้วนะครับ เขียวครับเขียวโอ้โหเกลือจัดจัดนะฮะ ปึ๊บเขียวต้องมาแล้วครับมันเงียบเกินแล้วเขียวครับ โอ้โหก็ยังไม่มานะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อแล้วกันนะครับลุยต่อลุยต่อครับลุยต่อ ขอเขียวอีกสักใบหนึ่งนะครับแล้วผมจะพักก่อนไปแลกก่อนนะครับผม ก็ยังไม่มาเลยปึ๊บเขียวเถอะเขียวเขียวโอ้โหเหลือง <laughs> ขอเขียวหน่อยนะครับ A เขียวครับ A เขียว A บวกมาก็ได้นะครับ A บวกที่เรายังไม่มีนะครับผม ปึ๊บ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 โอ้โห ตันว่ะไม่ไหวว่ะพักก่อนแล้วกันนะครับออกไปดูสภาพก่อนแล้วกันนะครับเราเอาไปแลกก่อนดีกว่านะครับผมเออแลกก่อนแลกก่อน แลกให้เป็นเรื่องงามงามดีก่อนนะครับผม A บวกก็ยังไม่มาเลยนะครับ A บวกสีทองนะครับเครื่องจักรสีทอง ออกยากมากนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ S มาสองใบแล้วนะครับขาด N อีกสามใบนะครับผมโอเคป่ะลุยต่อครับ โอ้โห A บวกแพลตินัมว่ะ อยากได้สีเขียวนะครับ ได้ไหมเอ่ยสีเขียวสีเขียวโอเคสีเขียวมาแล้วนะครับสวยครับสวย เหลือห้าพันแล้วว่ะจะปิดไหมเนี่ยปิดเถอะขอร้องปิดเถอะสีเขียวโอเคสีเขียวมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปแลกก่อนนะครับ เออแลกก่อนนะครับแลกก่อน แลกก่อนนะครับแลกก่อนโอเคแลกให้เป็นฤกษ์ยามงามดีก่อนนะครับก็ขาดอีกแค่สองใบเท่านั้นนะครับสองใบก็ครบแล้วนะครับสำหรับเอ่อ S นะฮะโอเค ลุยครับ A บวกก็ยังไม่มาเลยนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โหก็ยังไม่มาเลยนะครับ มาไหมเอ่ยปึ๊บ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 สีเงินว่ะโอ้โห A บวกออกยากมากนะฮะ A บวกยังไม่มาเลยนะครับ สีเขียวไหมโอ้โหไม่ไม่เขียว นะครับ ปึ๊บ ขอละขอละเขียวเขียวก็ยังไม่พอสีเงินมาอีกแล้วนะสีทองไม่มาเลยนะครับ A บวกสีทอง A บวกสีทอง โอ้โห นะฮะเพชรเหลือ สี่พัน แล้วแม่งจะปิดเปล่าวะเนี่ยเหลือ สี่พัน แล้วนะครับเติมไปหมดแล้วด้วย <laughs> เติมมาหมดแล้วด้วยไม่มีตังค์แล้วนะครับหมดแล้ว เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาสองใบนะครับเอมาสองใบโอ้โหสุดยอดนะครับผมมันต้องปิดแล้วล่ะนะครับต้องปิดไว้แล้วล่ะ นะฮะโอเคแลกมาเลยแล้วกันนะครับอือหือ ก็ขาด S อีกแค่ใบเดียวนะครับก็ได้แล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดจากเอ่อแพ็คฟรีก่อนแล้วกันนะครับผมเออเปิดจากแพ็คฟรีก่อนนะครับ แพ็คฟรีเราน่าจะมีเยอะแล้วนะครับผม เผื่อได้นะครับเผื่อได้มานะครับแพ็คฟรีนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอ้โหแกนสีทองนะครับขอเป็นสีเขียวครับสีเขียว สีเขียวครับเขียว เขียว โอ้โห A บวกก็ได้นะครับ A บวกก็ดีนะครับ A บวกอ่ะ A บวกสีทองไหม อือหือ เอ่อปึ๊บโอ้โหก็ไม่มานะฮะสีเขียวครับสีเขียวสีเขียวโอ้โห A บวกเป็นสีทองก็ได้นะครับ สีเขียวเถอะขอร้องโอ้โห มาเถอะขอร้องละมาเถอะโอ้โหก็ยังไม่มานะครับ ขอร้องละมาเถอะโอ้โหก็ยังไม่มานะครับอือหือโอ้โหก็ยังไม่มา ขอร้องละขอร้องละสีเขียวโอ้โห ว้ายยากจัด <laughs> ยากจัดผมเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ยนะฮะ เริ่มหัวร้อนเริ่มเสียวแป๊ว่าจะไม่ปิดเว้นน่ะแล้วเติมเงินไปแล้วด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ <laughs> เรื่องนี้กูไม่น่าเติมเลยนะครับ น่าจะมาลองทำเบนซ์ก่อนแล้วค่อยเติมก็ได้ <laughs> รีบกดจัดนะครับผม เออ ปึ๊บโอเคครับสีเขียวมาแล้วหนึ่งนะครับผมจากแพ็คฟรีนะครับผม โอเคก็ขาดเขียวอีกแค่ใบเดียวนะครับแล้วนั่นก็เป็น A บวกนะครับผม เป็น A บวกแล้วนะครับขอเขียวครับเขียวเขียว โอ้โหเขียวก็ยังไม่มานะครับ ขอเขียวครับเขียวเขียวโอ้โห เครื่องจักรสีทองมาหรือยังเครื่องจักรสีทองโอ้โหก็ยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอ้โหก็ยังไม่มานะครับ มาไหมมาไหมมาไหมสีเขียวโอ้โห ไม่มานะครับเหลืออะไรแล้วไม่รู้แพ็คฟรี อือหืออย่างเยอะเลย ปึ๊บโอเคครับสีเขียวมาครบแล้วนะครับสำหรับแพ็คฟรีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแลกมาเลยแล้วกันนะครับผม ถ้ากับว่าตอนนี้เอ่อ S ผมครบแล้วนะครับผมก็ขาดแค่ A บวกใบเดียวนะครับผม A บวกใบเดียวเราก็จะได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อแล้วกันจากแพ็คฟรีนะครับผม เอ่ออยู่ไหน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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคนี่นะครับ เอ่อเดี๋ยวมันมีของนะเดี๋ยวเรา อยู่ไหนไม่รู้นะครับ นี่อะไรอ่ะ หนึ่งสาม A บวก เดี๋ยวเราเปิดจากอันนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค เป็นลูกบาศก์ที่เราซื้อมานะครับผม จากร้านค้าลับหรือเปล่านะครับ อ่า เราเปิดมาเลยครับ ดูนะครับ ดูให้ดีนะครับว่าลูกบาศก์อันนี้นะฮะ ซื้อมานะครับผม ได้เท่าไหร่นะครับ ได้อะไรบ้างนะ กวางจากสีทองนะครับผม สีทองแน่นอนนะครับ โอเค แลกไปเลยครับผม นี่ได้แล้วหนึ่งนะครับ ได้แล้วหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับผมว่ามันมีลูกบาศก์อีกอันนึงนะครับ ลูกบาศก์อันนี้จะให้อะไรนะครับ หนึ่งถึงสาม ใช่ไหมฮะ ซื้อมาในร้านค้าลับหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนกันเลยครับผม ปึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็น เอ่อ ตั๋วแปรรูปนะครับ โอเค ก็ดีครับ ดี ตั๋วแปรรูปที่เราได้มาเนาะ โอเคครับ สวย ตั๋วแปรรูปได้มาแล้ว ก็ขาด A บวกแค่ใบเดียวนะครับ ก็ปิดไปแล้ว แล้วก็เปิดจากในนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ยังไม่มาเลยนะครับ โอ้โห เขียวมาเพิ่ม เขียวมาเพิ่มว่ะ นะฮะ ถ้ามาเพิ่มมากูก็ไม่น่าใช้เพชรส้มเลยนะครับ <laughs> ผมไม่น่าใช้เพชรส้มเลยนะครับ อย่างเงี้ย เออ ถ้ามันจะมาให้แบบจากแพ็คฟรีหลายอันนี้นะครับ อือหือ ขอ A บวกหน่อยครับ A บวก A บวกแค่ใบเดียว A บวกใบเดียว อือหือ A บวกใบเดียวครับ A บวกใบเดียว อือหือ เครื่องจักรสีทองครับ เครื่องจักรสีทอง ขอร้องแหละ มาหน่อย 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 เครื่องจักรสีทอง อือหือ ก็ยังไม่มานะครับ ปึ๊บ โอ้โห แกโลหะมาอีกแล้ว ไม่เอาแล้วครับ ครบแล้วนะ ใครอยากได้ทิ้งเมนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจกให้นะครับผม ใครอยากได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์มาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้นะครับ A บวกสีเขียวนะครับผม ผมมีเกินแล้วนะครับ เออ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ รับรองคุณจะได้โชคนี้ไปครับผม <laughs> นะครับ คุณจะได้โชคนี้ไปนะครับ คุณจะเอา A ไปเลยนะครับ A A สีเขียวนะครับ เออ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม รับรองได้แน่นอนครับ A เขียวนะครับ แล้วก็แพ็คสุดท้ายครับผม A บวก A บวก เรียบร้อย เกลือ <laughs> นะครับ โอเค เราต้องไปสุ่มหา A บวกต่อนะครับ เอาขาด A บวกแค่ใบเดียวนะฮะ อ๋อ นี่ก็เป็นเงานะ อ่ะ เรารับมาเลยละกันนะครับ เออ รับมาเลยนะฮะ โอเค อ่ะ เราไปดูสภาพกันดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ เออ โอเค ยังไม่รับแล้วกันนะครับ ก็ ก็ขาด A บวกอันเดียวนะครับ โอเค ก็ปิดเว้นแล้วเนาะ ประมาณนี้ สภาพนะครับผม สภาพประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะ อาจจะมีหมาเห่า มีอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าห้องผมมันไม่ได้เก็บเสียงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม อืดโอ้โห เอ บวกก็ยังไม่มาว่ะ อ่ะ สุ่มสักพันหนึ่งก่อนละกันนะครับ เอ บวก โอ้โห เอ้ย เกือบจะดีใจ <laughs> อันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ สีเขียวมาอีกแล้วนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม รับรองได้แน่นอนนะครับ สีเขียวที่ผมได้เกินไป แล้วก็เรียบร้อยครับผม เครื่องจักรสีทองมาแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ปิดเบนซ์แล้วครับผม เรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค สวยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับผมรับมาเลยครับ โอเค แล้วก็เป็นตำนานนะฮะ เป็นตำนานเราได้มาแล้วนะครับ ตำนานเอวานะครับผม เรียบร้อยนะฮะ อันนี้มันเกินมาใช่ไหมก็แลกแม่งไปเลยแล้วกันนะครับ เออ อันนี้อะไรแพ็คอะไรเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เรียบร้อยได้อะไรไปรษณีย์เลอบรัง <laughs> นะฮะ โอเค เอาไว้ส่งของนะครับ แล้วก็อัญมณี อัญมณีคอสตูมนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับเว้นนี้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมมาเล่นห้าตากันด้วยนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดจาก เอ่อ แพ็คฟรีให้นะครับ แพ็คฟรีที่เหลืออยู่นะครับผม ดูว่าจะได้อะไรนะครับผม แพ็คฟรีที่มีนะครับ เปิดได้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค ไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ ปึ๊บ เอเขียวไหม เอเขียวไหม เอามาให้ทุกคนหน่อยครับ เอามาให้คนดูหน่อยครับ แจกให้คนดูหน่อย แจกให้คนดูหน่อย เอเขียว เอเขียวมา เอเขียว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ผมเกือบลืมนะครับ เข้ามารับกันด้วยนะฮะ เออ ก็รับแม่งไปเลยแล้วกันนะครับเพชรนะฮะ เพราะใช้ไปเยอะแล้วนะครับผม เอาไว้ทำอีเวนต์ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมมา login กันด้วยนะครับ แล้วก็ส่ง cover นะครับผม แล้วก็มาเล่นนะครับ ห้าสิบ ตานะครับ ในแผนที่แผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เหมือนผมเที่ยวรอบโลกแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราใส่มาเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนจี้ก็ยังไม่รู้ว่าเล่นกับอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยผมว่าเล่นกับอะไรจี้อะไรนะครับผม เป็นการ์ดสายไหนความสามารถเป็นยังไง ก็มาคอมเมนต์อธิบายบอกผมได้นะครับผม ผมมาส่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เติมให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TiGer immortal ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย